อยากลองเลยอะอยากโดนยะเฮ้ยอะ
ไอ้
นี่ไงลูกทีมพี่โดนโห
เว้ยเมื่อกี้เห็นลูกบอล
ดู
อุ้ย
ลอย
หัวหน้าหัวหน้าใหญ่เขาทำอะไรอยู่เนี่ย
เอาตาที่เถิงแว่นแตกเมื่อกี้อะ
เฮ้ย
แว่นแตก
<laughs>
มาดี
อุ้ย อุ้ยกดสองไม่ทัน
เอา
และ
ล่วงหมดนะครับ
เอ้ยเอ้ยพี่ฮามพี่ฮามตีปอมพี่ฮามเกิด
ไม่ได้ตีปอ
นี่พึ่งด
ร้านเกิดร้านเคลียร์ได้
ิ
โอเคทุกคนครับวันนี้ก็อยู่ในเกมนะทุกคนสองต่อสามผมอยู่กับคุณเอ็กซ์ฝั่งตรงข้ามสามคนนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่าโอ้โห
อุ้ย
อะไรเนี่ย
วงอะไรอ่ะวงอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อันนี้วงฮิวเหรอ
เวอร์ ไม่ใช่
อันนี้วงฮิวเหรอ
ของอเลเตอร์
อุ้ย
โอ
ตาย
้ยใครจะเล่นด้วยล่ะเจ้ามัน
ตาย
โดนอย่างนี้ต้องโดน
คงไม่ถึงหรอกมั้ง มันคงไม่ถึงหรอกมั้งไม่เป็นไรผมมี healing
สวย โดนแช่ดึงหนีนี่
อ่าได้เดี๋ยวเจอเพนกวินจักรพรรดิที่หนึ่งถ้าหากว่าคุณอยากเล่นเกม
<laughs> เย้เฮ้เฮ้
เอฟ พี เอส ที่โคตรจะตื่นเต้นที่ทำให้ทุกคนดื่มด่ำไปกับความสมจริงเนี่ยนะครับผม Arena Breakout คือคำตอบครับเป็นเกมแนวยิงปล้นถอนกำลังเกมแรกครับที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของการจำลองเกมสงครามบนมือถือกำจัดศัตรูแบบซึ่งหน้าหรือจะลอบฆ่าก็แล้วแต่ครับผู้เล่นเนี่ยจะมีอิสระในการต่อสู้ในแบบที่ต้องการและสามารถหลบหนีออกจากพื้นที่สู้รบไปแบบเป็นๆได้อีกด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความมั่งคั่งจากทรัพยากรที่ฟาร์มมาได้นะครับทุกคนเกมนี้นะครับจะมีฟีเจอร์เด่นๆเนี่ยมากมายเลยนะครับแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ Shoot and Loot ครับยิงและปล้นคว้าชัยชนะและเก็บสมบัติกลับไปแบบรวยแบบอู้ฟู่เลยนะครับทุกคนต่อมาก็จะเป็น True Military Style นะครับสไตล์ทหารที่แท้จริงเจาะลึกถึงความแตกต่างของสงครามยุคใหม่ครับและยังรวมไปถึงของ Ultimate Gunsmith ครับที่เราเนี่ยสามารถดีไซน์อาวุธที่ชอบกับสไตล์ที่ใช่ปรับแต่งปืนได้อย่างอิสระสามารถสร้างและปรับแต่งปืนได้มากกว่าเจ็ดร้อยรูปแบบเพื่อสร้างอาวุธที่เหมาะสมกับตัวเราให้มากที่สุดครับ Master e Terrain นะครับแผนที่มากมายสำหรับการเลือกปืนที่หลากหลายแผนที่กว้างใหญ่เนี่ยก็เหมาะสำหรับ sniper ใช่ไหมล่ะและแผนที่เล็กๆเนี่ยก็เหมาะสำหรับไรเฟิลทุกคนก็สามารถเลือกแผนที่และปืนที่เหมาะสมเพื่อลงไปฟาร์มได้อย่างอิสระเลยครับต่อมานะครับ Loot with Strategy มาล่ารางวัลด้วยกลยุทธ์ขั้นสูงนะครับค้นหาเพื่อจับสิงโตทองด้วยมือเปล่าบอกเลยว่าใครเจอสิงโตทองเนี่ยก็จะรวยแบบจุกๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบของที่แพงมากๆใครเจอนี่ต้องบอกเลยว่าดวงโคตรดี Arena Breakout นะครับเป็นเกมทางยุทธศาสตร์ที่มีกราฟิกระดับ Next Gen เป็นเกม เอฟ พี เอส ที่สมจริงและตื่นเต้นที่สุดนะครับถ้าหากว่าชนะเนี่ยเราก็จะร่ำรวยแต่ถ้าตายของที่ฟาร์มมาเนี่ยจะสูญเสียทั้งหมดเลยนะครับและการใช้ปืนเนี่ยนะครับก็โคตรจะสมจริงเพราะใช้เทคโนโลยี Volumetric Cloud นะครับที่มีเอฟเฟกต์เสียงมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย รายการและเกมนี้นะครับยังเป็นเกม เอฟ พี เอส ที่ดีที่สุดแห่งยุคอีกด้วยการันตีรางวัลนะครับ Best Mobile Game แห่งปีจากงาน ที จี เอส สอง พันยี่สิบสาม ครับ บอกเลยว่าอันนี้จะการันตีได้เลยว่ามันเป็นเกมที่โคตรจะมันอย่างแน่นอนนะครับ และปัจจุบันนะครับตัวเกม Arena Breakout เนี่ยยังมีกิจกรรมที่เรียกว่าเบรกร้อยเอาล้านอีกด้วยครับ ที่ทุกคนเนี่ยจะมีโอกาสได้รับรางวัลเป็นเงินสดๆจริงๆเลยนะครับ แล้วก็รวมของรางวัลทั้งกิจกรรมเนี่ยหนึ่งล้านบวกบวกครับ ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ทั้งเป็นบุคคลคนเดียวเลยแบบโซโล่เลย หรือจะไปกับเพื่อนเป็นทีมก็ได้เช่นกัน ซึ่งรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยนะครับผมจะทิ้งไว้ด้านล่างเข้าไปดูในแฟนเพจ Arena Breakout ได้เลยนะครับ และถ้าใครอยากเล่นนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง Android และ iOS นะครับ ลิงก์จะอยู่ด้านล่างเลย สามารถดาวน์โหลดแล้วมาลงสนามจริงกันได้เลยนะครับ แล้วมาเจอกันใน Arena Breakout ชื่อคลิปวันนี้ที่ผมจะตั้งก็คือลูกเตะสั่งตายครับ เราจะเคลื่อนไหวแบบนี้จะเร็วกว่า ชุบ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 ใจเย็นนะไอ้หนมคิดดีๆคิดดีๆเพลงบอลโลกต้องเข้าละช็อตนี้
จริงพี่
โดนฟาด โดนเขี้ยม
<laughs> บอลโลก
ตอนตอนธรณีกันแสงก่อนนะตอนเนี้ย ใจเย็นดีน้องให้พี่ได้มีจังหวะเตะก่อนเดี๋ยว
ไอพี่ผมก็แค่
ผมจะเตะไปไม่ปานีแล้วรอบนี้ไปเคลื่อนไหวอย่างดุจเงาพาย
อุ้ย
อุ้ยหรออุ้ยหรอนี่แค่อุ้ยแรกเนาะมาดิโผล่หัวมาอีกสักตัวดิ
ไปพากูวิ่งมา
อันนี้พี่ทำทีมผมนี่ผมไม่เอาไม่เอาพี่ไว้แล้วนะ
จะเตะให้เฮียเลย
โอ้
จะเตะให้เฮียเลยจะเตะเตะให้เฮียเลยเอ้าหายไปไหนวะโอเค
เตะยังไม่โดนโอ้ <laughs>
ไม่เป็นไรครับเราเตะเอามังกรก่อนจากนั้นก็เอาตัวนี้ก่อน <laughs> ตัวลาดอกบอกเลยแข้งผมโคตรหนัก
อยากลองเลยอยากโดนยาเฮ้ยอะ ขอยาเฮ้ยอ่ะเตะแบบบัวขาวพี่
อย่าเหอะ
เจอกันบูเองอะมาดิ
มาดิ เนี่ยผมอยู่ป่าป่าเอลอ่ะเอาทีมพี่โดนอ่ะ
อะไรหรอ
เฮ้ยเตะไหนมัน
ยะเฮ้ย
เฮ้ ยอยู่ในป่าเห็นปะ
ไอ้เหี้ย
เดียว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 
ไอ้เหี้ยเหี้ยจัดเลย
อะไรอะไร
สวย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 
ตัวมัน ตัวมันกัน skill นี่ไอโอเมนอะ ระยำจัดเลยแต่ก็เฉยๆอะให้ดีใจไปงั้นแหละเตะเองไม่ได้ก็เตะลูกน้องเองดิเตะทีมเองอะเตะแม่งกันหมดอะ
<laughs> เดี๋ยวพี่ก็รู้ เอ้ยพี่แล้วพี่จะทำทีมผมพี่ทำผมดีกว่า นี่กดไปเอง
ไม่อะ สนใจด้วยไม่สนใจด้วยตอนนี้นักบอลก็ค่อนข้างตายเยอะแล้วนะครับหลายตัวแล้ว
นี่ไงลูกทีมพี่โดนโห
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นลูกบอล
ดู
อุ้ย
ลอย
หัวหน้าหัวหน้าใหญ่เขาทำอะไรอยู่
หัวหน้าใหญ่กำลังเลี้ยงบอลอยู่ในป่าสาปาตูเต้เต
เรื่องพงอะไรเตอร์ใหญ่จัด
ชิบหายละ ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ
นะขนาดโดน nerf ไหมเนี่ย
<laughs> คุณแดงช่วยผมด้วย
ขนาดโดน nerf เลย
ผมช่วยอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย
เอาคุณแดงตายอีกแล้วทำไมเหมือนผมอยู่คนเดียว
อ่า
โดนกูดิ
อะไรทำไร
โอ้ยแป๊บนึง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 
ทำไร
โอ้โหเหี้ยอะไรยำจัดเลยเอาตายโง่นะ
อ่า
แต่บ้านเรียกตายโง่อย่างนั้นอ่ะ
อ่าด่า
โดนยิงแว่นแตกเลยทุกคนเมื่อกี้แน่จริงก็มาเด้ แน่จริงก็มาเด้
มาดิอุ้ย
โอ้ย
โดนนะโดนนะ
ระยำจริงๆระยำจริงๆลูกเตะดาวเหนือไปดิล่วงไปดิ
นี่ ผมมาฆ่าได้
ตอนแรกเอาฮาตอนสองเอาจริงเหรอพี่
เอาตาที่สองเอาจริงอะพี่แต่ที่แว่นแตกเมื่อกี้อะ
เฮ้ย
แว่นแตกแว่นแตกแว่นแตกอีสานนี่แต่ตัวดีเลยผมโคตรปวด
<laughs>
อ้าว
หัวแม่งเลย
อะไรอะอะไรพี่พี่จะมาทำอะไรผม
เฮ้ยไม่นะ
เปีย
เฮ้ย
นี่กระโดดเข้ามาหากันเองนั่น
เปีย เปีย
เอาโดนนะ
เอ้าเราไม่ตายได้ไงเนี่ย
อะไร เดินเข้ามาทำไมเดินเข้ามาตายโง่
แล้วมันไม่ตายได้ไงเนี่ยหมุนสองแล้วนะเมื่อกี้นะควรตายนะ
โอ้โห
สวยอีกตัวหนึ่งอีกตัว
มันจะเอามาตาอะไรนานขนาดนั้นวะ
สวย
แบน
ก็แบบ ถ่ายทั้งแบบนี้
จะโกงทำไม เอา
ผ่านแล้ว
เลยผมยืนหลุดพุ่ม
สมน้ำหน้าไม่ได้แกล้ง เอ
อุ้ย้
ย
คนอติไม่ทันน่ะโอ้โห
เอ้ยซาทาปูตีโก
จะไปไหนจะไม่ยอดยาหยี จะไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะ
ให้ดาวตัวหลังให้เอาเลย
อะไรกดแข่งอะไร
เออ
ใจเย็นดีก็ค่อยๆคุยกันก่อนพวกเนี้ย
อุ้ยพี่ผมตีคลิปแต่มันไปโดนป้อมมาพี่
อ่าโดนป้อมนะ
ผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจจริงผมไม่ได้ตั้งใจจริง
เจตนา
อ่ะพี่มาตีคืนป้อมหนึ่งผมให้พี่ตี
ไม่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 ผมจะ
เจตน
คืนป้อมหนึ่งนี่ไง
ตีคลิปไง
า
เอ้ย
เจตนาโดนไปก่อน
วิ่งแล้วไปแล้ว
อุ้ยกดไม่ทัน
เฮ้ย
อะไรหยอ
กูหัวร้อนแล้ว
อะไรหยอเมื่อกี้เหมือนมีคนล้มนะครับเหมือนแว่นจะล้าวล้าวด้านขวาด้วย โดนเข้า
โอ้จานแล้วครับเขาด่าผมนะครับใบแดงเลยออกข้างนอกสนามไปเลย
เมื่อกี้โดนเข้าเบ้าตาขาขวายิงเข้าเบ้าตาเต็มเต็มเมื่อกี้
ไม่
โอ้แล้วล็อกผิดตัวเอ้า ได้แต่
โดนไปดิครับโดนไปดิสองตัวเต็มเต็มขาขวาล้วนๆ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
โอ้
ฟาด
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับพี่ ระยำ มาดี
อุ้ย อุ้ยกดสองไม่ทัน
เอา
แล้ว
ล่วงหมดนะครับขาขวาเตะล่วงหมดเลยหน้าทิ่มเรียบร้อยดิอย่างงี้จังหวะนี้ยังไง
เอ้ย
งานงานงานเกิดทันเกิดทันพี่เกิดทัน
จังหวะนี้ยังไงไปเลนบนไปเลนบนสาบปุ๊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 บตื้อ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 
พี่อย่า
เอ้ยพี่ห้ามพี่ห้ามตีป้อมนะพี่ห้ามเกิด
ตื้อตื้อ ไม่ได้ตีป้อม
พี่อย่าพึ่งด
ร้านเกิดร้านเคลียร์ได้
ิ
โอ้ยอ่า
เคลียร์ได้ครับมาดี เคลียร์ได้ครับมา
พี่อย่าพึ่งดิพี่ก็ค่อยๆคุยกันผมขอได้ไหมขอโอกาสอ่ะขอ
ไปนะคุณฟิวแล้วจะ
เคลียร์ได้ครับมาดี
โอกาสนะ ผมขอโอกาสได้ไหมล่ะใจ่เย็น
ไม
เฮ้ยพี่เกมมันสั้นไปไม่ได้เกมมัน
ไอ้พวกปากดี
ๆเออพี่
สั้นไปพี่ชาย
ไม่สั่น
เพิ่งเพิ่งสามนาทีเองพี่อย่าพึ่ง
เตะแล้วกูเตะเตะเหมือนลูกเลี้ยงอะกูเตะเนี่ยเตะเตะเตะอย่างเงี้ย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 หืมหืม
เกมมันสั้นไปพี่ชาย
แค่สามนาทีเองพี่พี่ใจเย็น
ทำไมมันปากดีนักวะไอ้ฝั่งตรงข้ามอ่ะอะ
พี่รีบ
ไม่ต้องเกิด
ไม่ไปดิ
ไม่ต้องเกิดอะไร อะไรฮือ ฮืออ้า
พี่ยาเจน
ก็เกิดก็เกิด
เอาตายนะพี่ตายนะ
เลย
เออ เออ เออ
ฟาดฟาดไปเออฟาดไปฟาดไปเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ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 
ตาย ตายแน่ตายแน่ไปไหนจ๊ะไปไหนโอ๊ย
เออตายตายแน่
โอ้โหใช่
ตายแน่ตายแน่ ตายแน่ตายแน่ตายแน่
ปุ๊บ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 ไปไงซิกแซกซิกแซก
กันบ้านดิ
พี่ยาบ้าข้าง
มากันบ้าน
กูขอไก่คลิปก่อนได้ไหมล่ะ
มากันบ้านดิตาย
นิ้วยาสั่นนิ้วยาสั่น
ตาย
น่าคลิปมันเข้าเนี่ยพี่พี่ไม่รอเลยเหรอ
ก็กันไปดีน้อง ก็กันไปก็กันไปก็กันไปดี
อ่าตัดต่อไม่ทัน อ่าเราจะแพ้แล
แพ้ได้ไงอ่ะแพ้ได้ไง้
วเอ้ยยัง
ไหน ไหนวะ ฮะไอ้พวกที่ปากดีต้นเกมอะอยากจะเลี้ยงเลี้ยงบอลโชว์อะอยากจะ
นี่นะพี่
ไม่มีครับ
แม่งตัดหัวออกมาเตะเลี้ยงเป็นบอลเลย
โอ้โห
โอ้แล้วมันโอ้
ไม่เอาอะ <laughs> กูแพ้ตายแน่ไม่มีการอ่อนคอย โอเคนะครับคลิปนี้ก็ชนะมาแบบใสสะอาดขนาดสองสาม
อันนี้ชิลไหมตอนนี้ชิลเลยเหรอ
กันแลดก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับจากสกอร์แล้วยี่สิบหกศูนย์ฝั่งตรงข้ามรวมกันยังไม่รวมสกอร์ไม่ได้เท่าเลสเลย damage ก็ทำไปล้านแปดครับ
นักเตะคนนี้ค่าตัวแพงจัดนะเอาดี
ว้าแล้วถ้าอยากให้คลิปต่อไปเป็นอะไรอยากเป็นตัวไหนนะครับก็ลองเขียนคอมเมนต์มาบอกกันดูละกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับ